สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เราจะพามาทำแกงผักนางลาวกันค่ะ ซึ่งเป็นผักพื้นถิ่นของทางภาคเหนือและหากินยากมากๆเลยนะคะ วัตถุดิบที่มีก็คือถั่วนะคะ แล้วก็เห็ดนะคะ แล้วก็ ผักชะอม ผักเสี้ยวนะคะ ที่เราใช้แล้วก็ดอกนางลาวค่ะ ที่สำคัญเลยทั้งหมดนี้นะคะ เราจะเอาไปแกงกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องต้มนะคะ เราจะใส่หมูสามชั้นนะคะ แล้วก็ เอาพริกแกงนะคะ ใส่เข้าไป แล้วก็ใส่หมูสามชั้นเข้าไปต้มนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่ผักทุกชนิดเลย เริ่มจากใส่ถั่วก่อนเลยนะคะ
ใส่เม็ดถั่วก่อน เพราะเม็ดถั่วจะสุกช้ากว่าข้าว
แล้วก็เอาเห็ดใส่เข้าไปค่ะ เห็ดฟางนะคะ ทุกอย่างเป็นผักสมุนไพรปลอดสารพิษทั้งหมดเลยนะคะ
นะคะ เดี๋ยวเราก็มัด ผักด้วย ตอก หรือว่า อะไรนะ ไม้ไผ่ ตอก ไม้ไผ่
อืม กระตอกกระทำจากไม้ไผ่นั่นแหละ เพื่อความสวยงาม
เพื่อความสวยงาม
มันจะได้
<laughs> เราเป็นธรรมชาตินะคะ เป็นไม้
ถ้าใจหนังยางมันก็เป็นสารพิษแท้เนาะ
อืม เดือดแล้วจ้า
อืมเป็นหยังเฮ็ดเฮ็ดสุก เฮ็ดกับถั่วมันสุกแต่
ดอกนางลาวนะคะ ไฮไลท์ของเรา
อืม
สวยงามมากค่ะ นี่ดอกมันมาเป็นดอกยังไง
ดอกนางลาวกับต้นนางลาวนั่นก็เป็นดอกไม้ป่าธรรมชาติที่ในป่าอยู่ในป่าลึก
น่ะอยู่ในป่าลึกเลยเหรอ
เออในป่าสมบูรณ์อ่ะป่ามันสมบูรณ์มันมีนะ
ป่าที่สมบูรณ์ อืม
แต่มัน
แล้วก็ รสชาติหวานนะคะ ชอบกินมาก
หวานออกหวานของเขาก็มีแล้วต้นมันไงนะ
หวานอร่อย ที่บ้านก็ปลูกนะคะ ที่สวนเราก็ปลูกค่ะ นี่นะคะ อร่อย ชอบชอบชอบ
ของธรรมชาติเลยเนี่ย แพงกิโลตั้งสี่ร้อยกัน หากินยากปีหนึ่งมีครั้งเดียวออกเฉพาะช่วงนี้แค่นั้นแหละ
นี่ก็ อืม
เลยเวลานี้ก็ไม่ได้กินนะ
เราก็คลุกเข้าไปนะคะ
อืมสุก
อันนี้น้ำพริกอะไรคะเป็นน้ำพริก
ก็น้ำพริกแกงผักก็มี
ตำ
ตะไคร้ รากผักชี แล้วก็มะขวง
ใส่ชะอมไปนะคะ
ผัก เดี๋ยวอมไปนิดหนึ่ง อืม อันนี้ก็ใส่ผักเสี้ยวใกล้สุกแล้ว ใกล้จะสุกถึงเอาผัก ชะอมกับผักเสี้ยวใส่
โอเค
ผักเสี้ยวตัวใส่สุดท้าย
ผักเสี้ยว อันนี้ก็มีรสชาติหวานนะคะ ชอบมากเหมือนกัน
ผักธรรมชาติที่ไม่มีปุ๋ยยาอะไรเลย
อร่อย
ทั้งนั้นเลยนะ
ผักออร์แกนิกจากสวนเราเอง
ออร์แกนิกทั้งนั้นเลย ที่บ้านเราเอง ลอง มันเป็นผักที่แกงคู่กันและอร่อย ลงตัวเป๊ะ
เราต้องใช้ อะไรนะ
ที่
ใช่นะ กดไว้ จะตากแล้วนะคะ หอมมาก ผักเพื่อสุขภาพ โอ้ อันนี้ต้นของดอกนางลาวนะคะ จะเป็นแบบนี้ใบเรียวยาว แล้วก็ตอนนี้นะคะ เขาก็กำลังแทงหน่อ นี่ออกมานะคะ แล้วก็จะเป็น อ่า เราก็จะเห็น ดอกเขานะคะ เป็นสีม่วงขาวเนาะ สวย ที่ต้นเขาค่ะ